Hello.
อ้าวลืมเปิดไมค์เอาใหม่ SCP-999 เป็น SCP ประเภทวัตถุระดับเซฟ น้ำหนัก 54 กิโลกรัม มีลักษณะเป็นเมือก เจลลี่ใสสีส้ม ส่วนด้านนิสัย คงต้องสังเกตจากพฤติกรรมไปก่อนนะ จนกว่าจะมั่นใจว่ามันปลอดภัยจริงๆ
ขออนุญาตนะคะดร
มีอะไรเหรอครับ คุณผู้ช่วยโม
ดิฉันนำเอกสารรายงานพฤติกรรมของ SCP-999 มาให้ดรตามที่ดรได้สั่งเอาไว้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
พวกนายอ่ะชอบหาเรื่องฉันต้องปวดหัวทุกทีเลยนะอยู่ดีไม่ว่าดีฮ่า
เฮ้ย เอาเถอะนะจะปวดอะไรนักหนาเนี่ย แล้วใครจะไปรู้เราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นายก็เป็นคนตามมาเองไม่ใช่หรือไง
พอเถอะพวกนายอ่ะหยุดเถียงกันได้แล้ว เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วนะ ช่างมันเถอะนะ
เฮ้ยนี่พวกนายดูนั่นดิมันคือตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางฉันแล้วอ้า เอ้ยเอ้ยต้องฉีดยาแล้วต้องให้หมอฉีดยามันจับฉันนะเออเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดึงเฮ้ยมันนุ่มนิ่มแปลกๆอ่ะมันหยุยๆอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพวกนายมาลองดูดิ
เฮ้ย นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเออ
ฉันว่ามันดูไม่อันตรายนะ จริงปะ คิว
นั่นสิมันดู น่ารักเหรอ
หืมดูเหมือนว่ามันถูกใจนักโทษคนนี้สินะคะเนี่ย
เฮ้ย ตกใจหมดไม่ยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้คือตัวอะไรเหรอครับ ผู้ช่วยด็อกเตอร์
แล้วมันมีอันตรายหรือเปล่าครับ
วางใจได้เลยค่ะ มันคือ SCP-999 ไม่มีอันตรายหรอกค่ะ
มันคือ SCP-999 เหรอครับอ๋อ แล้วนายจะกินนิ้วฉันทำไมเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ขี้เล่นมากๆเลย ก็เลยออกมาเดินเล่นได้นะคะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ
เฮ้ย นี่ไงจะตัวติดกับเจ้านี่ปีกงานแค่ไหนเนี่ยฮะ
ก็มันน่ารักอ่ะ แล้วมันก็ไม่มีอันตรายอะไรเลย เพราะงั้นไม่เห็นจะเป็นไรเลย หรือนายมีปัญหาล่ะ
แต่ว่านายดูสนิทกับมันมากเลยนั่นน่ะ แล้วถ้ามันตามนายตลอดเวลาเนี่ย นายจะมีปัญหาทีหลังเอาเหรอ
ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันนะ
ที่ฉันห้ามพวกนาย พวกนายไม่เคยจะฟัง ทีนี้พวกนายมาห้ามฉัน คิดเหรอว่าฉันจะฟังอ่ะ
นี่นายเรื่องนั้นก็ช่างไปเถอะนะ พวกฉันก็ขอโทษละกัน เฮ้อ
นี่พวกนาย เตรียมตัวไปเข้าห้องขังก็ได้แล้ว
อ้าว แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับ
ก็ดีแล้วนี่ นายจะบ่นทำไม หรือว่านายอยากทำล่ะหึบิ๊ก
ฉันไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้านายอยากทำแล้วก็ก็ทำไปได้ก็ได้เลยนะ
เฮ้อไม่เอาไม่เอาอ่ะ ฉันแค่สงสัยเฉยๆน่าใช่ไหมเพื่อน love
เอ๊ะ เดี๋ยว นายจะมีฉันเข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยสิ
เอาละนักโทษ เข้าห้องขังกันได้แล้วรีบๆตามฉันมาเลิกทำตัวเอ่ยเฉยกันได้แล้วนะ ฉันมีธุระที่จะต้องไปทำต่อ ไม่ได้ว่างขนาดที่มานั่งรอพวกนายคุยกันเสร็จหรอกนะ เร็วเข้า ตามมา
ครับ
ครับ
ทราบ
เอาเราตำรวจทุกนาย ตอนนี้เรามีภารกิจที่ต้องไปตรวจสอบสถานที่เพื่อสืบหาเบาะแสของ SCP นะ ตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดมากเลย ถ้าหากว่าพบเจอตัว SCP แล้วล่ะก็ห้ามทำอะไรบุ่มบามเป็นเด็ดขาด รับทราบ
รับทราบครับ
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 เอาละ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตามมาได้แล้ว อย่ามัวอึดอัดยืดยาด เข้าใจนะ ตำรวจทุกนาย ตอนนี้เตรียมตัวกลับกันได้แล้วล่ะ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้ว ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ
ครับผม
รับทราบ
บลาดูบลาดูบลาดู
พวกนายคิดว่าวันนี้พวกตำรวจจะมีงานอะไรให้พวกเราทำไหมอะ
เออฉันว่า ฉันไม่พูดดีกว่าลางสังหรณ์ไม่ดีเลย
เออจริงด้วย นักโทษสี่คนตรงนั้นน่ะ ตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ตำรวจไม้เรียกพวกนายน่ะเขามีภารกิจให้พวกนายสี่คนทำ
ครับครับครับ เดี๋ยวพวกผมจะรีบตามไปนะครับ
เออหวังว่าจะไม่มีเรื่องอีกนะ
เอาละตอนนี้ฉันมีภารกิจเร่งด่วนให้พวกนายทำซึ่งตำรวจไม้ได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว และฉันจะอธิบายสั้นๆนะ เจ้าตัว SCP-999 หลุดออกไป จึงต้องนำตัวกลับมาด่วน
เข้าใจแล้วคร
ครับ
ครับ
ับ
มากันพร้อมแล้วใช่ไหม หวังว่าจะไม่ได้ขาดใครไปนะ
ครับผม ตอนนี้มากันครบแล้วครับ
ดี งั้นออกไปตามหา SCP-999 กันได้ละ คาดว่าน่าจะอยู่ที่นี่ ถ้าพบเมื่อไหร่นำตัวมาได้เลย ไป
รับทร
ครับครับ
รับทราบ
าบ
เดี๋ยวนะเลิฟนายสนิทกับมันไม่ใช่เหรอถ้านายเรียกมันมา มันก็อาจจะมาก็ได้นะ
จะลองดูก็ไม่เสียหายนะ ฉันคิดว่างั้นนะ
เออจะได้ผลจริงเหรอ งั้นก็ลองดูก็ได้นะ เยลลี่ เยลลี่ เยลลี่
ฮะนั่นชื่อเหรออย่าบอกกันว่านายเป็นคนตั้งน่ะ
เยลลี่ เยลลี่ อ่ะใช่แล้วฉันเป็นคนตั้งชื่อเองแหละเท่ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงหิวน้ำส้มระหว่างตั้งชื่อหรือไงล่ะ เฮ้ยมาเฉยเลยจะมาก็มาเลยเหรอ
ฉันว่าพวกเราไปบอกพวกตำรวจกันเลยไหม
เดี๋ยวสิมาขนาดนี้แล้วอ่ะพวกเราต้องแหกคุกกันเลยดีไหม
นั่นสิ งั้นพวกเราไปกันเถอะนะ จากแหกคุกนานแล้ว
นี่นายจะมากับฉันไหมเยลลี่ งั้นก็ตามฉันมาเลยเยลลี่ อ่ะเผื่อทำกาแฟหกซะได้ อ่ะนี่นายไม่ควรจะกินมันนะ อ่ะเดี๋ยวสิเยลลี่
เฮ้ยนักโทษกำลังหลบหนี
ฮะ อะไรนะ รีบไปบอกหัวหน้าเร็ว
หัวหน้าครับหัวหน้า
เอ๋เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงรีบวิ่งมาแบบนี้ล่ะ
นักโทษกำลังจะหนีไปแล้วครับ
อ๋อ ฮะ ว่าไงนะ รีบไปตามหานักโทษกันก่อนเร็ว
คือผมเห็นนักโทษวิ่งเข้าไปที่โรงแรมครับ
ผมคาดว่าน่าจะไปซ่อนตัวที่นั่นนะครับ
งั้นนักโทษก็ยังอยู่ในนี้ งั้นก็รีบไปตามหาซะสิมัวรออะไรอยู่เล่า
ครับ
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 เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนั้นล่ะ
นั่นสิไหนว่ามันปลอดภัยแล้วไงแล้วไงมันมาทำลายข้าวของและผู้คนอย่างเงี้ยเกือบไม่รอดซะแล้วสิ
เลิฟ นายพอจะรู้อะไรไหม
คือว่าฉัน คือ ฉันเผลอทำกาแฟหกใส่น่ะ
เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้านั่นกันเล่า
ฉันจะไปรู้ได้ไงกันล่ะ ฉันรู้แค่ว่าเจ้านั่นมันกินกาแฟเข้าไป
ฉันว่ามันอาจจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างจนทำให้มันคลั่งก็ได้นะฉันคิดว่างั้นอ่ะ
หรือว่ามันคลั่งพอได้รับสารจากคาเฟอีนจากกาแฟอ่ะ เฮ้ย เลิฟ ฉันว่าอย่างนั้นนะ
เออฉันว่ามันก็เป็นไปได้นะ
หัวหน้าครับเจอนักโทษแล้วครับ
เฮ้ยได้เป็นตัวบ้าอะไรน่ะ
รูปร่างแบบนี้อย่าบอกนะว่า SCP-999 งั้นเหรอ
จะเป็นไปได้เหรอครับ ผมว่ามันออกจะแตกต่างออก
ไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ไอ้เจ้านั่นน่ะ SCP-999 แน่นอน แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
คือว่าเหมือนมันน่าจะคลั่งล่ะครับ เพราะว่าได้รับสารคาเฟอีนนะครับ คุณตำรวจไม้
แล้วทำไมมันถึงได้รับสารคาเฟอีนล่ะ
คือว่าผมเผลอทำกาแฟหกนะครับ
เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ที่หลัง แต่ตอนนี้น่ะต้องจัดการกับเจ้านี่ก่อน
รับทราบ
รับทราบ
ครับ
ระดมยิงเร็วเข้า
หัวหน้าครับยิงมันไม่เข้าเลยอะ
หัวหน้าครับพวกเราจะต้านมันไม่ไหวแล้ว
พวกเราควรทำยังไงดีครับหัวหน้า
โชคดีที่ฉันเตรียมแผนสำรองไว้ ฝากด้วยนะหน้ากากอีกา ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว เอาละ ข้าจะจัดการเอง
หัวหน้าครับ แต่ว่า
เรื่องมากซะจริง ข้าจะไม่ทำให้เสียเรื่องหรอกนะ นี่คือเข็มยาสลบชนิดรุนแรง เอาไปฉีดภายในตัวของเจ้านั่น เดี๋ยวข้าจะดึงความสนใจให้เอง เพราะว่าพวกแกน่ะมันอ่อนปวกเปียกเกินที่จะต้านมัน รีบไปซะ
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้นะครับ ฝากด้วยนะบิ๊ก
ชิบเออเออเข้าใจแล้ว พระเอก มาแล้วเมื่อไหร่ล่ะเริ่มฝากด้วยล่ะ
เอามาให้ทำไมเนี่ย มันน่ากลัวเกินไปกว่าที่จะจัดการได้นะ
นายบอกว่ามันคือเพื่อนของนายไม่ใช่หรือไง ไปช่วยเพื่อนของนายซะสิ เลิฟ
เลิฟ ฉัน บิ๊ก แล้วก็เฟี้ยวเชื่อใจนายนะ ไปเลยบิ๊ก เฟี้ยวดึงความสนใจมันไว้
ระดมยิงเข้าไป ยิง
ครับผม
โอ้ดูสู้กับ
เยอะกว่านี้อีกครับ
ฉันต้องช่วยทุกคน มาลองดูสักตั้ง อย่า อย่า เจอตัวสักที อยู่นิ่งๆนะ
คาดไม่ถึงเลยนะครับ ว่า SCP-999 จะคลุ้มคลั่งเพราะสารคาเฟอีน ต้องขอขอบคุณคุณมากจริงๆเลยนะครับ
เรื่องแค่นี้ ไม่มีทางสร้างปัญหาให้กับคนอย่างข้า และ ตราบใดที่ข้าได้ตัวทดลองใหม่ๆ อย่างชิ้นส่วนของเจ้านั่น ที่ข้าเก็บมาได้ ข้าก็ไม่มีปัญหาอะไร
คราวนี้ฉันเป็นคนทำให้เกิดเรื่อง ขอโทษพวกนายด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นนายก็ช่วยพวกเรานะ
นายเท่มากเลยนะ ตอนแรกฉันนึกว่าจะนั่งร้องไห้แงแงแล้วซะอีกอะ
<laughs> บิ๊กเนี่ยก็ว่าไปเออ
แต่ฉันไม่เอาครั้งต่อไปแล้วนะ ฉันอยากจะร้องไห้นะ
<laughs>